อยากจะทำลาบ
สวัสดีครับตาอี๊ดพาเที่ยวครับ
จ้าฝากร้านด้วยนะคะ
ครับ เจ๊ดกไก่ทอด
เอ็ดู อ่าจ้าไหนล่ะ
ครับ โอ้มีแต่สินค้าน่ากินครับวันเสาร์ตอนเช้านะครับเมืองคง
ไหนคะอุ่นอุ่น อุ่นแล้วมันจะขาวจะรอเอาไหมล่ะให้ไปไหน ไม่เป็นไรเนาะ
มีขนมจีนน้ำยาไก่ทอดปลาทอดครับ ขายดีมากทำไม่ทันเลย ร้านนี้มีปลาหมึก หมึกย่าง ไฟแดง นี่เป็นข้าวจี่ครับจากอุดรครับข้าวจี่
จากขอนแก่นนะ
ดูหน้าแม่ค้า
โอ้
ยิ้มยิ้มยิ้ม
โอ้บ่
เดี๋ยว
ยิ้มบ่เป็น
เออ พิมพ์เข้าไปดูเด้อตาอีทพาเที่ยว
ครับ ตาอีทพาเที่ยว
เออพิมพ์เดี๋ยวนี้ก็เห็นเลยแหละ
โอเค เนี่ย
อ่า มีมันเทศปิ้ง ข้าวจี่ แหนม แหนมย่างหมูย่างครับ พ่อค้ารอเนาะ
บอกเป็นไรกล้วยหอมให้ได้พุ่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้แล้วเด้อ
ก็ละคลิป
เออลืม คนละคลิป
เออ อย่าลืมนะครับวันเสาร์
คนละตอนเนี่ย
คนละตอน
ตอน
ตับปิ้งโหน่ากินมากครับ ตลาดนัดวันเสาร์นะครับ โอ้สินค้าดีฮะ หลายอย่างมีหลายอย่าง วันนี้พ่อค้ากาแฟ
ร้านร้านร้านอันนี้อันนี้เจ้าของร้านกาแฟพูดเนาะ
เจ้าของร้านกาแฟครับ
เออเจ้าของร้านกาแฟนั่น
ครับ
เออ
ครับจบคลิปแค่นี้นะครับ